สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ครูกรจะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับ วงสีธรรมชาตินะครับ ซึ่งนักเคมีเขานำสีธรรมชาติมาวางเรียงกันเป็นวงกลมนะครับ เขาแบ่งออกมาเป็นทั้งหมด สิบสอง สี ส่วนจะมีวิธีการทำยังไงนั้นมาเรียนรู้ไปพร้อมกันครับ ครับนักเรียนก่อนที่เราจะไปทำวงสีธรรมชาตินะครับ เราต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนนะครับอันดับแรกนะครับ เราต้องมีนะครับดินสอ ยางลบนะครับ ไม้บรรทัด แล้วก็ผ้าขี้ริ้วนะครับ วงเวียนนะครับ ถ้าใครมีวงเวียนให้ใช้วงเวียน แต่ถ้านักเรียนคนไหนลืมเอาวงเวียนมานะครับ ให้ใช้วงเวียนกระดาษแทนได้ครับ แล้วก็มีจานสี มีสี แล้วก็มีพู่กันนะครับ เตรียมน้ำมาด้วยนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้ครับ เรามาดูขั้นตอนการทำวงสีธรรมชาติกันครับ ครับนักเรียนก่อนที่จะทำวงสีธรรมชาตินะครับ เราต้องมาสร้างวงกลมก่อนนะครับ โดยวิธีสร้างวงกลมเราก็จะใช้วงเวียนในการทำวงกลม แต่ว่าวันนี้ครูกรจะใช้เป็นกระดาษแข็งเจาะรูนะครับ เป็นวงเวียนกระดาษ เหมาะสำหรับนักเรียนที่ลืมวงเวียนมาโรงเรียนนะครับครูกรก็เจาะรูกระดาษให้ได้สองรูนะครับ แล้วก็ นำตรงนี้นะครับ จิ้มลงไปนะครับ หลังจากนั้นก็ เอาดินสออีกด้ามนึงนะครับ จิ้มตรงขอบแล้วก็ลากให้เกิดเป็นวงกลมนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้วงกลมแล้วนะครับ ครับนักเรียนหลังจากที่เราได้วงกลมไปแล้วนะครับ เราก็จะใช้ไม้บรรทัดนะครับ ในการขีดเส้นผ่าศูนย์กลาง โดยครูกรจะเอาไม้บรรทัดนะครับ เลื่อนไปหาจุดศูนย์กลางที่เราทำวงเวียนเมื่อกี้นะครับอ่าพอ ตรงกับจุดศูนย์กลางแล้วครูกรก็จะทำการขีด ให้ได้เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ครับนักเรียนเมื่อเราได้วงกลมกับ เส้นผ่าศูนย์กลางมาแล้วนะครับ เราจะแบ่งวงกลมให้ได้ทั้งหมด สิบสอง ช่องนะครับ โดยครูกรนะครับจะใช้วงเวียนอันเดิมนะครับ หรือถ้าใครใช้วงเวียนแบบปกตินะครับ ห้ามขยับความกว้างของวงเวียนนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ระยะเดิมในการสร้างจุดตัดเพื่อที่จะแบ่งวงกลมให้เป็น สิบสอง แฉกนะครับ ครูกรจะเอาดินสอนะครับ เสียบลงไปตรงกระดาษนะครับ แล้วจิ้มตรง จุดตัดตรงนี้นะครับ แล้วครูกรก็จะทำการเลื่อน วงกลม ไปให้ใกล้เส้นรอบวงตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการขีดครับ ด้านล่างเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้จุดตัดเพิ่มมาอีกสองจุดนะครับ แล้วอีกด้านหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราก็จะมีจุดตัดทั้งหมดหกจุดนะครับ นักเรียนเมื่อเราได้จุดตัดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะลากจุดตัด แต่ละจุดนะครับลากมาหากันนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับก่อนเริ่มจากตรงนี้นะครับ นะครับ ครับเมื่อเราได้ ทำการแบ่งแบบนี้แล้วนะครับทั้งหมดเราจะได้ทั้งหมดหกช่องนะครับ เราจะทำการแบ่งอีกครั้งหนึ่งให้ได้สิบสองช่องนะครับคือเราจะทำการวัดนะครับ ครับทีนี้เราจะมาทำการแบ่งนะครับตัวนี้ได้ แปดจุด สี่ มิลนะครับแปดเซนกับอีกสี่มิลแล้วก็จะแบ่งสี่เซนกับอีกสองมิลนะครับ เราก็เห็นจุดตรงนี้แล้วเราก็ เล็งจุดตรงนี้นะครับแล้วก็เล็งเข้าหาจุดศูนย์กลางนะครับแล้วก็ทำการแบ่ง ทำแบบนี้จนครบทุกอันนะครับ ครับตอนนี้เราก็จะได้ สิบสองช่องแล้วนะครับ ครับนักเรียนตอนนี้เราได้ภาพร่างแล้วนะครับภาพร่างวงสีธรรมชาตินะครับส่วนขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นขั้นตอนการลงสีวงสีธรรมชาตินะครับ เรียนวงสีธรรมชาตินะครับก็จะมีทั้งหมดสิบสองสีนะครับประกอบไปด้วยสีขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองและขั้นที่สาม สีขั้นที่หนึ่งก็จะมีแม่สีอยู่สามสีนะครับได้แก่สีแดงสีเหลืองและสีน้ำเงินนะครับครูกรจะทำการระบายแม่สีลงไปก่อนนะครับ ครับนักเรียนเมื่อเราระบายสีแรกเสร็จแล้วนะครับให้เรานับไปอีกสี่ช่องนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ช่องนี้เราจะระบายแม่สีสีถัดมานะครับ ครูกรจะทำการระบายสีเหลืองลงไปนะครับ นักเรียนเมื่อเราระบายสีสีที่หนึ่งสีสองคือสีแดงและสีเหลืองที่เป็นแม่สีนะครับนับถัดจากสีเหลืองไปอีกสี่ช่องเหมือนเดิมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ช่องนี้เราจะทำการระบายแม่สีสีหนึ่งคือสีน้ำเงินนะครับ นักเรียนหลังจากที่เราระบายสีขั้นที่หนึ่งหรือแม่สีทั้งสามสีลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะทำการระบายสีขั้นที่สองนะครับ สีขั้นที่สองเกิดจากสีขั้นที่หนึ่งผสมกัน หรือเกิดจากแม่สีผสมกันนั่นเองครับ จะมีวิธีการยังไงเรามาดูกันครับ ตอนนี้อุปกรณ์ก็จะทำนำการเอ่อเอาสี สีเหลืองนะครับ คือสีขั้นที่หนึ่งหรือแม่สีเนี่ยครับ มาผสมกับสีแดงนะครับ อุปกรณ์ก็จะเอาสีเหลืองออกมาก่อน ก่อนที่อุปกรณ์จะผสมสีแดงเข้าไปนะครับ อุปกรณ์ต้องล้างพู่กันก่อนนะครับสำคัญคือต้องล้างพู่กันทุกครั้งนะครับ เมื่ออุปกรณ์ล้างพู่กันสะอาดแล้วนะครับ อุปกรณ์ก็ทำการนำสีแดงนะครับ ครับ เอาออกมาเพื่อที่จะ ผสมให้เข้ากันกับสีเหลืองนะครับ หลังจากได้สีขั้นที่สองนะครับ คือสีแดงกับสีเหลืองผสมกันได้สีส้ม เสร็จแล้วอุปกรณ์ก็จะระบายสีส้มลงไปช่องตรงกลางตรงนี้นะครับ ครับต่อไปครูกรก็ จะทำการระบายสีขั้นที่สองอีกสีหนึ่งนะครับ คือ สีเขียวนะครับ คือการนำเอาสีเหลืองกับสีน้ำเงินมาผสมกันนะครับก่อนอื่นต้องล้างพู่กันให้สะอาดนะครับ แล้วก็เช็ดผ้าให้แห้งนะครับ เราก็จะทำการ เอาสีเหลืองนะครับ ออกมาไว้เพื่อผสมนะครับ หลังจากนั้นล้างพู่กันให้สะอาดนะครับ จากนั้นทำการผสมครับ จากนั้นอุปกรณ์จะทำการระบายลงไปนะครับ ในช่องระหว่างสีน้ำเงินกับสีเหลืองนะครับ ที่ผสมกันได้สีเขียวก็จะระบายลงไปตรงช่องกลางนะครับ ต่อไปเราก็จะระบายสีขั้นที่สองสีสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือสีม่วงนะครับ เกิดจากสีน้ำเงินนะครับ ผสมกับสีแดงนะครับ เราจะระบายสีม่วงลงช่องนี้นะครับ อุปกรณ์ก็จะทำการ นำสีน้ำเงินนะครับ เอาออกมานะครับ หลังจากนั้นอุปกรณ์ก็จะล้างพู่กันให้สะอาดนะครับ แล้วก็เช็ดนะครับ ล้างอีกรอบนึงนะครับ จากนั้นอุปกรณ์ก็จะใช้สีแดงนะครับ ผสมกับสีน้ำเงินนะครับ นี่ก็ดึงสีแดงออกมานะครับ ครับตอนนี้ครูกรได้สีม่วงแล้วนะครับครูกรก็จะระบายลงไปในช่องตรงกลางตรงนี้นะครับ ครับเมื่อนักเรียนทำตามที่ครูกรได้สาธิตไปนะครับนักเรียนก็จะได้สี วงล้อสีธรรมชาตินะครับสีขั้นที่หนึ่งและสีขั้นที่สองนะครับส่วน สีขั้นที่สามเกิดจากสีขั้นที่หนึ่งผสมกันกับสีขั้นที่สองนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรียนมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ เรียนสีขั้นที่สามสีแรกที่เราไปทำก็คือนะครับนำสีขั้นที่ที่หนึ่งกับสีขั้นที่สองมาผสมกันก็คือเอาสีแดงแม่สีนะครับผสมกับสีส้มซึ่งเป็นสีขั้นที่สองนะครับ กรก็จะเอาสีแดงนะครับออกมาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับทำการล้างพู่กันครับ หลังจากนั้นครูกรก็จะเอาสีส้มนะครับ ในปริมาณที่เท่าๆกันนะครับ มาผสมกันกับสีแดงครับ ก็จะเกิดเป็นสีส้มแดงนะครับ กรก็จะระบายลงไปในช่องระหว่างสีส้มกับสีแดงนะครับ ครับต่อไปสีที่ครูกรจะทำนะครับก็คือสีส้มซึ่งเป็นสีขั้นที่สองนะครับแล้วก็สีเหลืองซึ่งเป็นแม่สีหรือสีขั้นที่หนึ่งนะครับก็จะผสมกันนะครับเอาสีส้มนะครับ ที่ได้ในตอนแรกนะครับเอาออกมาก่อนครับแล้วก็ ทำการผสมกับสีเหลืองนะครับแต่ต้องล้างพู่กันก่อนนะครับ เมื่อล้างพู่กันสะอาดแล้วก็ เอาสีเหลืองมาผสมครับ ตรงนี้เราก็จะได้เป็นสีส้มเหลืองนะครับ เสร็จแล้วครูกรก็จะทำการ ระบายสีส้มเหลืองลงไประหว่างสีส้มกับสีเหลืองนะครับ ครูกรจะทำการเอาสีเขียวนะครับผสมกับสีเหลืองนะครับก่อนจะทำต้องล้างพู่กันให้สะอาดก่อนนะครับแล้วก็เช็ดให้สะอาดครับ ครูกรได้แบ่งสีเขียวไว้แล้วนะครับจากนั้นครูกรก็จะเอาสีเหลืองนะครับ ไปผสมกับสีเขียวนะครับก็จะได้เป็นสี เขียวเหลืองนะครับ ครูกรก็จะได้ นำเอาสีตรงนี้นะครับไประบายลงระหว่าง ช่องสีเขียวกับสีเหลืองนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสีเขียวและสีน้ำเงินนะครับครูกรจะเอาสีทั้งสองนี้มาผสมกันนะครับซึ่งสีน้ำเงินเป็นแม่สีนะครับคือสีขั้นที่หนึ่งและสีเขียวเป็นสีขั้นที่สองนะครับก็จะได้เป็นสีเขียวน้ำเงินนะครับครูกรล้างพู่กันสะอาดเสร็จแล้วนะครับก็นำสีน้ำเงินนี้นะครับมาผสมเข้ากับสีเขียวนะครับ ลักษณะของสีเขียวน้ำเงินนะครับเขาก็จะออกสีเขียวเข้มๆแบบนี้นะครับ หลังจากได้สีตามต้องการแล้วครูกรก็จะระบายลงไประหว่างสีน้ำเงินกับสีเขียวนะครับ ก็คือช่องนี้นะครับ สีต่อไปที่ครูกรจะทำนะครับ ก็คือสีม่วงน้ำเงินนะครับ ก็คือจะเอาสีม่วงกับสีน้ำเงินผสมกัน สีน้ำเงินเป็นสีขั้นที่หนึ่ง สีม่วงเป็นสีขั้นที่สองนะครับ เราจะเอามาผสมกันนะครับ ก็จะได้เป็นสีขั้นที่สามคือสีม่วงน้ำเงินครับ นี่ครูกรจะเอาสีม่วงมาก่อนนะครับ จากได้สีม่วงเสร็จแล้วครูกรก็ทำการล้างพู่กันครับ ล้างพู่กันให้สะอาดแล้วเช็ดผ้านะครับ จากนั้นครูกรก็จะนำสีน้ำเงินนะครับ มาผสมกันกับสี ม่วงนะครับ ก็จะได้เป็นสี ม่วงน้ำเงินนะครับ ครับเมื่อได้สีม่วงน้ำเงินตามที่ต้องการนะครับครูกรก็จะระบายลงไประหว่างสีม่วงกับสีน้ำเงินนะครับ ครับนักเรียนต่อไปครูกรจะทำ สีขั้นที่สามสีสุดท้ายนะครับ คือการนำเอาสีแดงนะครับ ซึ่งเป็นแม่สีหรือสีขั้นที่หนึ่งผสมกับสีม่วง ซึ่งเป็นสีขั้นที่สองนะครับ มาผสมกัน จะได้เป็นสีม่วงแดงนะครับ โดยครูกรจะนำเอาสีแดงตรงนี้นะครับ ไปผสมกับสีม่วงนะครับ พอครูกรได้สีม่วงแดงตามที่ต้องการแล้วนะครับครูกรก็จะระบายลงไประหว่าง สีแดงและ สีม่วงนะครับ เมื่อนักเรียนได้ทำวงล้อสีธรรมชาติตามขั้นตอนของครูกรเรียบร้อยนะครับ นักเรียนก็จะได้ วงสีธรรมชาติในลักษณะนี้นะครับ วงสีธรรมชาตินะครับ ช่วยในการ ดูสีคู่ตรงข้ามได้ด้วยนะครับ คือสีไหนที่เขาอยู่ตรงข้ามกันนะครับ เรียกว่าเป็นสีคู่ตรงข้าม เช่นสีแดงนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับสีเขียว ก็คือสองสีนี้เป็นสีคู่ตรงข้ามกัน เราสามารถดูได้จากวงล้อ สีธรรมชาติตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่าสีไหนตรงข้ามกับสีไหนนะครับ นี่คือประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของวงสีธรรมชาตินะครับ
ครับนักเรียนหลังจากที่ได้เรียนรู้เรื่อง วงสีธรรมชาติไปแล้วนะครับครูกรหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะสามารถทำได้นะครับ แล้วก็ สนุกกับการเรียนศิลปะขอบคุณครับ